โอเคค่ะ นี่นะคะ เป็นการเจอด่านแพะเมืองผีครั้งแรกของรถเมล์และเวโรนานะคะไปค่ะ ไม่เคยเล่นไม่เคยดูมาก่อนเลยนะคะ จะรอดไหม มาดูกัน
My thirst is unending.
ด่านมันโล่งโจ้งขนาดนี้เนี่ย Here you are. โอ้ลืมวางค้างคาวไม่ได้เล่นนาน
Trezește-te, dragul meu servitor.
แล้วนี่มันไปโผล่ไหนเนี่ย โอ้โห โผล่อย่างไกล
Awaken, my beautiful servant.
เอาไปอีกหนึ่งที
Trezește-te, dragul meu servitor.
ไปไหนแล้วอะ อยู่ในตู้ไม่บอกใคร
Usturoiul și mici sunt doar superstiții. Noaptea e domeniul meu.
ไม่โดนจ้า แม่นมากจ้า
I am the eternal predator. Toss is exactly and mere superstitions.
ด่านอะไรเนี่ยคะ ด่านมันใหญ่มากนะ เอาจริงแต่มันโล่งๆดีนะที่มันแบบไม่แบบว่า ด่านมันใหญ่แต่จริงมันโล่งมากเลยดูดิ ทะเลทรายปะเนี่ย
Awaken, my beautiful servant.
เรียบร้อยค่ะ เอาไม่ได้กด E ด้วยจ้ะ
Trezește-te, dragul meu servitor.
เอาผมหาห้อง40มาแล้ว สกินสวยอะ สกินเริ่มแรกเลยค่ะ ตัวเนี้ย
Trezește-te, dragul meu servitor.
พี่ตีม สวดไม่พักเลยแล้วเราอะ อ้าวโห ไม่โดนด้วย โอ้โห
Awaken, my beautiful servant.
Credeți că niște muritori mă pot răni?
เมื่อกี้แบตหมด
Awake, my beautiful servant.
มันเหมือนเป็นสาธารณะมากกว่าป่ะ แพะเมืองผี เหมือนเป็นสวนสาธารณะ
Usturoiul și țipile sunt doar superstiții. Trezește-te, dragul meu servitor.
น้องยูริจ๋าทำอะไรจ๊ะ น้องนี่ชอบแอบตู้เนาะเราอะออกมา
Cat is unguarding are mere superstitions. Noaptea e domeniul meu.
เรียบร้อย โดนไปหนึ่งทีจ้า ติมอยู่ไหนวะ
Trezește-te, dragul meu servitor.
เอาติมก่อน
Awake, my beautiful servant.
เข้าตู้ไหม
You mere mortals think you can hurt me.
โอเคแล้วนะด่านมันใหญ่ก็จริงแต่เล่นง่ายอยู่
Awake, my beautiful servant. Chiar credeați că niște bieți muritori mă pot răni? The darkness hides my true nature.
มันไม่โผล่ไหนวะ โอ้โห ไม่โดนใครเลยสุดยอดมากครับ
Trezește-te, dragul meu servitor. Trezește-te, dragul meu servitor.
โอ้ยไม่โดนอะไรอ่ะ ไป เล่นยูริได้ไหมครับ อุ้ย ไม่ได้เล่นคนจ้า
Awake, my beautiful servant.
ไม่ได้เล่นคนจ้า เล่นแต่ผีจ้า
It is useless.
เล่นคนเฉพาะตอนมีคนแบก เจนเอาจริงดิ จะวนจริงดิ อ้าวพี่แป้ง ได้ดีได้ดี
Awaken, my beautiful servant.
เดี๋ยวนะ มันมีกันสิ เอ้า แล้วเป็นว่ามันเหลือ3 มันเหลือ4เหรอ ตายแล้วฉันดูผิด
Trezește-te, dragul meu servitor.
แชทตอกตอกบัง อันนี้เหลือ3แล้วของแท้
Trezește-te, dragul meu servitor. The night is my domain. I offer you a gift, eternal life. I am the eternal predator.
โดนนะจ๊ะ โดนนะจ๊ะ
Awake, my beautiful servant.
ยูริ เธอไม่สนใจอะไรเลยเนาะ เธอไม่เคยสนใจอะไรเลยนะ อ่ะ เธอสนใจฉันหน่อยได้ไหมล่ะ ฉันออกจะสวยขนาดเนี้ย เธอสนใจฉันหน่อยได้ไหมล่ะ
E inutil. Awaken, my beautiful servant.
เจนอยู่ไหนเนาะ ต้องหาเจนก่อน เมืองมันแบบว่าแพะเมืองผี แพะเมืองผีนี่มันมาจากอะไร inspire อะไรเงี้ย
Surrender to the darkness within.
อ้าว ไม่ติดอ่ะ
Trezește-te, dragul meu Sângele tău mă cheamă.
ไม่โดนว่ะ ระยะเหมือนจะไกลนะ แต่ก็ไม่ไกล
Trezește-te, dragul meu servitor.
เดี๋ยวตาหน้าแล้วอีกตาหนึ่งเลิกแล้วนะ เดี๋ยวสี่สี่เราคุณนินการมาแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวพี่ทักไปหา ทุกคนนัดเวลากับเขาก่อน มาถึงตาหลอนแล้ว
Oh. În întuneric pot fi eu.
เรียบร้อยโดนนะคะ เมื่อกี้โดนนะคะ
Awaken, my beautiful servant. The mere mortals think you can hurt me. Trezește-te, dragul meu servitor.
เล่นเก่งจัง ไม่เก่งหรอก เวโรน่าเล่นยาก
Awaken, my beautiful servant.
อ้าวเวนมันอยู่ข้างล่าง สวยแล้ว ข้างคาวอยู่ข้างล่างจ้า ฉันเดินขึ้นทันไหมเนี่ย ไม่ทันแน่เลย ตาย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  อ้าวโอเค มันไม่ได้มาเอาวิญญาณ
Trezește-te, dragul meu servitor.
นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นโอเคแหละ ไม่เก่งแต่ตุ๋ยทุกคน ไปไหนละ
Trezește-te,
อุ้ย อ๋อ เจนมันเกิดเองได้นี่หว่า
dragul meu servitor.
เออ เมย์ก็ลืมไป ไม่ทันแล้วแสดงว่ารอบนี้น่าจะ
Awaken, my beautiful servant.
นี่ขนาดมันไม่ค่อยเปิดกล่องกันนะเนี่ย
Awaken, my beautiful servant.
ว้ายไม่โดน ไม่โดน ไม่ทุกคนเห็นไหมยังรอดอยู่เลยเนี่ย2คน
Trezește-te, dragul meu servitor. Redă-te întunericului din tine. Trezește-te, dragul meu servitor.
เรียบร้อย อยู่อย่างงี้ก็โดนสิครับพี่ติมครับ
Awaken, my beautiful servant.
เอ้วันนี้คนติดตามเยอะแล้วเนี่ยใน TikTok อะ ดีใจดีใจ
Awaken, my beautiful servant.
ขอร้อง โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน ออกก่อนแล้วอ่ะ โถย
Trezește-te, dragul meu servitor.
เสียใจ เจอแฟนมิวมิวแล้วหนึ่งคืออะไร เจนเอาไงเนี่ย เจน เจนจะออกปะ อ่ะโอเค ดีแล้วเจน ไม่ต้องเหนื่อยตาม น้องเมย์ไม่มาครับอะ งงลบผมอยู่เพชรเข้ากันยังไง ฝึกเวโรน่าอยู่เหมือนกันครับ เจอแฟนมิวมิวแล้วหนึ่งสตีเฟน <laughs> สตีเฟนกับ เข้ากันยัง